สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกันในช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องของอาหารนะคะซึ่งจำเป็นมากๆเลยสำหรับร่างกายของลูกๆของเรานะคะสุขภาพดีเริ่มที่อาหารนะคะแต่ว่าอาหารประเภทไหนที่เราควรจะให้ความสำคัญหรือว่าคำนึงถึงประโยชน์ต่อลูกๆของเรานะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณหมอนะคะแพทย์หญิงรัชดาเกษมทรัพย์กุมารแพทย์ด้านโภชนาการเด็กสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องของอาหารคือคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าสำคัญแต่บางทีเนี่ยก็จะละเลยกันไป
ค่ะ อืม
เน้นความง่ายๆความสะดวกสบายเป็นหลักอาหารของลูกเนี่ยจริงๆแบบไหนที่เราควรจะคำนึงถึงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะก็คือสำหรับเด็กในช่วงห้าปีแรกเนี่ย ก็หลักๆก็คือสมวัยเพียงพอแล้วก็ปลอดภัยนะคะสมวัยก็คืออย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าหกเดือนแรกเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้กินนมแม่อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพอหกเดือนขึ้นไปก็ให้กินอาหารตามวัยไปเรื่อยๆ
อืม
นะคะส่วนเพียงพอก็คือว่า อาหารที่เราให้เด็กรับประทานเนี่ยก็ต้องได้รับพลังงานเพียงพอ
ค่ะ
แล้วก็สารอาหารครบถ้วนนะคะห้าหมู่ค่ะส่วนปลอดภัยก็คืออาหารที่เด็กได้รับเนี่ยก็ควรจะสะอาดปลอดภัยนะคะไม่มียาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีตกค้างค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะคุณพ่อคุณแม่บางท่านเนี่ยค่ะรู้สึกว่าโอ๊ย สองสามเดือนกล้วยได้แล้วมั้ง
อืม
อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ควรใช่ไหมคะ คือมีหลาย
อืม
หลายบ้านคือคนรู้จักเองก็ตามอะนะคะพอรู้สึกว่าสักสามเดือนเฮ้ยคุณคุณปู่คุณย่าบอกว่าทานได้แล้ว
อืม อืมอืม
อืมจริงๆแล้วเป็นยังไงคะ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าห้ามกินนะคะ
อืม
เนาะเพราะว่า ในช่วงหกเดือนแรกเนี่ยน้ำย่อยในลำไส้เด็ก
อืม
ยังสร้างได้ไม่เต็มที่
ค่ะ
เขาก็จะไม่สามารถย่อยอาหารได้อื่นอย่างอื่นนอกจากน้ำนมได้
อืม
เราก็เลยย้ำว่าหกเดือนแรกเนี่ยให้กินนมเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ใช้คำว่าห้ามเลยนะคะ
ค่ะก็คือไม่ควรกิน
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเด็กบางคนเนี่ยคือสี่เดือนแล้วเราเห็นว่าเออเวลาพ่อแม่กินแล้วเขาเริ่มทำปากจุ๊บจุ๊บจับจับเหมือนอยากกิน
อืม
อาจจะลองป้อนบ้างนิดหน่อยก็ได้แต่ว่าก็ต้องเป็นกล้วยที่แบบสุกงอมจริงๆนะคะแล้วก็ให้กินเล่นๆคือฝึกการกลืนสักประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ช้อนกาแฟก็เพียงพอแล้วค่ะ
อืม ค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องรีบอะไรนะคะรอหกเดือนก็ได้
ค่ะใช่ ค่ะ
ส่วนเรื่องของอาหารที่คุณหมอว่าควรจะให้ครบห้าหมู่ อันนี้เนี่ยแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของโภชนาการพอสมควรเรื่องของหมู่อาหารอันนี้จำเป็นที่จะต้องรู้เลยว่าควรจะทานอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะใช่
ค่ะและอย่างเรื่องของความสะอาดปลอดภัยอย่างที่คุณหมอบอก
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเราควรจะมีวิธีการ
ค่ะ
ดูแลเป็นพิเศษยังไงคะเพราะว่าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยตอนนี้เนี่ยอาหารแทบจะทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นผักก็โอ้โหยาฆ่าแมลงทั้งนั้นเลย
ค่ะ อืมค่ะ
หรือว่าเนื้อสัตว์ก็ฉีดนู่นฉีดนี่จน
ค่ะ
รู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกทานอะไรกลัว
ค่ะค่ะความจริงสำหรับเด็กเล็กแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากให้เขากินอาหาร homemade นะคะ
ค่ะ
ก็คือคุณแม่ทำเองในบ้าน
อืม
เราก็ล้างผักเองเตรียมทุกอย่างเองแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
รู้เลยว่าสะอาดแน่นอนปลอดภัยนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเรารณรงค์ให้กินผักผลไม้แต่ก็หลายคนก็กลัวว่าเอ๊ะมีพวกยาฆ่าแมลงสารเคมีตกค้าง
อืม ค่ะ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยก็คือหลักการเนี่ยให้กินหลากหลายเข้าไว้นะคะกินผักผลไม้ก็ให้กินให้ครบห้าสีนะคะ
ค่ะ อืม
คือนอกจากเราจะได้สารอาหารวิตามินเกลือแร่ครบถ้วนแล้วอ่ะ เราก็จะได้ยาฆ่าแมลงหลากหลายด้วยร่างกาย
เดี๋ยวนะคะคุณหมอแป๊บหนึ่งฟังฟังแล้วแบบเอ๊ะยังไงคะ เออเออจะได้กระจายความเสี่ยงเนี่ย
อ๋อไม่ร่างกายเนี่ยจะมีอวัยวะคือตับกับไตน่ะช่วยขับถ่ายของเสียอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า
ถ้ามันหลากหลายร่างกายก็ขับออกทัน
ค่ะ อ
แต่ถ้าเกิดื
ม
เราชอบกินผักชนิดหนึ่งกินทุกวันทุกวันก็จะมียาฆ่าแมลง
ค่ะ ชนิดนั้นเลย
อยู่ชนิดเดียวสะสมอยู่ในตัวเราตับไตมันทำหน้าที่ขับไม่ทันค่ะ
ค่ะ อืมคือเอาเป็นว่าก่อนให้ลูกทานเนี่ยล้างคือทำความสะอาดให้ดีก่อนคือถ้าเราทำเองเนี่ยเราก็จะดูแลเรื่องความสะอาดเต็มที่แต่ถ้ามันเกิดหลุดลอดไปจริงๆเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกถ้าผักที่หลากหลายเนี่ยมันก็เป็นการกระจายไป
ค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
เออร่างกายเราก็ขับได้ทันไม่ใช่ไปรับเพียงอย่างเดียวอันนี้รับไปเต็มๆและอย่างนี้เรื่องของวัยอะคะเด็กวัยไหนควรจะรับประทานอะไรเป็นพิเศษหรือเน้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะก็คือ อย่างที่พูดตอนแรกว่าคนไทยชอบให้เด็กกินกล้วยกันนะคะ
อ่า
แต่ความจริงกินกล้วยกับข้าวนะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะ
ต้องทานอะไรคะ
หก หกเดือนแรกอยากให้กินพวกไข่แดงนะคะ
อ่า
ควรจะเริ่มที่ไข่แดง
ค่ะ
ถ้ากินได้ก็เป็นพวกตับเนื้อปลา
ค่ะ อืม
เนื้อไก่เนื้อหมูนะคะค่อยๆเพิ่มไปอาทิตย์ละอย่าง
ค่ะ
ค่ะนะแล้วก็ผักผลไม้เสริมนะคะ
อืม
ก็คือ เวลาเพราะว่าเด็กเขากินนมหนึ่งปีแรกเนี่ยนมเป็นอาหารหลักอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่เราให้กินอาหารตามวัยก็เพื่อเขาได้รับพลังงานเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็ได้รับสารอาหารที่ในนมเนี่ยมีไม่เพียงพอนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอาหารที่เกี่ยวกับพวกบำรุงสมองนะคะก็เป็นพวกอาหารกลุ่มเนื้อสัตว์นะคะงั้นส่วนใหญ่จะเน้นอาหารกลุ่มเนื้อสัตว์ว่า
อืม ค่ะ
เด็กควรจะกินไข่ได้จากเดิมไข่แดงพอ แปดเก้า เดือนก็เริ่มเป็นไข่ขาวเข้าไป
อืม
นะคะสิบสองเดือนเนี่ยควรจะได้ไข่ทั้งฟองเลยทุกวันเลยวันละฟอง
ค่ะ
แล้วก็เนื้อสัตว์อย่างอื่นก็สลับกันไป แต่ละวันนะคะก็คือเนื้อสัตว์ก็ต้องกินให้หลากหลายเช่นกัน
อืม ค่ะ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปสัตว์แต่ละอย่างเป็นยังไง
อืม
อย่าไปกินซ้ำซากเหมือนเดิมทุกวันอย่างเช่น
ค่ะ
เขาโฆษณาว่าปลาแซลมอนดีก็ให้ลูกกินแต่ปลาแซลมอนแต่ความจริงเป็นปลาทะเลเราก็ไม่รู้ มันมีสารเคมีอะไรตกค้างมาด้วยนะคะนั้นปลาทะเลถ้าจะกินจริงๆก็กินอาทิตย์หนึ่งประมาณ
อืม ค่ะ
สองสาม วันก็พอ
ค่ะ
ก็กินพวกตับเนื้อหมูเนื้อไก่บ้างค่ะ
อืมคือถ้ากินอาหารทะเลอย่างเดียวบางทีเราเสี่ยง แพ้ด้วย
ค่ะใช่นะ
อืม ก็เรียกว่าต้องกระจายกินให้หลากหลายกินให้ครบ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ทุกอย่างนะคะอันนี้ผู้ใหญ่ก็นำไปใช้ได้นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็กะเพราหมู
ค่ะ
<laughs> อย่างเดียวทุกวันอันนี้ก็ไม่ดีควรจะทานอย่างนู้นอย่างนี้บ้างอะไรอย่างนี้และอย่างนี้พ่อแม่บางท่านถ้าสมมติว่าอยากจะบำรุงเน้นบำรุงด้านไหนเป็นพิเศษเราควรจะให้ทานอย่างนั้นไหมคะอย่างถ้าต้องการให้ลูกเรียนเก่งๆบำรุงสมองเราก็เน้นแต่เรื่องของอาหารสมองหรือว่าอยากจะให้ลูกเป็นนักกีฬาอะไรต่างๆเราเราควรจะมีอาหารที่เน้นตามความต้องการไหมคะหรือว่าจริงๆก็ควรจะทานให้ให้ครบถ้วนทุกอย่างไป
ค่ะถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม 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 ความจริงก็ควรจะบำรุงทั้งสมองและร่างกายควบคู่ไปด้วยกันอะนะคะไม่ใช่ว่าเอาแต่อย่างใดอย่างหนึ่ง <laughs> เออนะคะเนาะแล้วความจริงสมองเด็กเนี่ยคือสร้างตั้งแต่อยู่ในท้องแม่อยู่แล้ว
ค่ะ มีการเลือก <laughs> ไม่ต้องเลือกค่ะ อืมค่ะ
นะคะเป็นส่วนใหญ่เลยแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในท้องแม่ งั้นถ้าจะบำรุงจริงๆเนี่ยต้องบำรุงคุณแม่ตั้งแต่ตอนท้องเลย
อืม
นะคะ ซึ่งอาหารที่บำรุงสมองเนี่ยส่วนใหญ่พ่อแม่ก็จะมาถามกันบ่อยเลยเพราะว่าอยากให้ลูกเรียนเก่งแต่ความจริงเด็กจะเรียนเก่งได้เนี่ยมันก็มีปัจจัยหลายด้านนะคะไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ อืมคุณหมอจะบอกว่ามาที่กรรมกรรมพันธุ์พันธุกรรมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็
ดูที่ตัวเองก่อน
เอ่อ
<laughs> เอ๊ะอันนี้จะ
การเลี้ยงดูน่าจะสำคัญด้วยเนาะ
ค่ะอืม
ถ้าให้ลูกกินอย่างดีเลยแต่ว่าเปิดทีวีให้ลูกดูไม่สนใจแบบว่ามีกิจกรรมกับลูกลูกก็ไม่ฉลาดนะคะ
อืม ค่ะ อืม
นะคะ
โหอันนี้กระเทือนกระทบกระเทือนจิตใจไม่ได้ <laughs> คือพ่อแม่บางท่านเนี่ยพอลูกปิดเทอมปุ๊บลูกก็จะอื้อหือเฝ้าอยู่หน้าจอเลย
ค่ะ
ยึดรีโมทไว้เลยดูแต่การ์ตูนดูแต่ทีวีอันนี้จริงๆมันก็ทำให้สมองไม่ได้พักเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม อันนี้อย่างที่คุณหมอบอกนะคะถ้าอยากให้ลูกฉลาดอย่าเน้นแต่เรื่องอาหารอย่างเดียวเรื่องการดูแลอื่นๆก็สำคัญด้วย
ค่ะ
ควบคู่กันไปทีนี้ตอนนี้เนี่ยอาหารมันจะมีทั้งประเภทที่อย่างไข่อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็มีตั้งแต่เสริมเสริม
ค่ะ ค่ะ
ดี เอช เอ ไข่เสริมไอโอดีนไข่ตุนคือแค่ไข่อย่างเดียวก็มีเสริมนู่นเสริมนี่หรือว่ามี
ค่ะ ค่ะ
อาหารเสริมต่างๆให้เด็กรับประทานนะคะเดี๋ยวนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจำเป็นไหมคะที่จะต้องแบบทานเพิ่มหรือว่าแค่อาหารอย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว
อืมอืม ค่ะ ค่ะ ก็ความจริงแล้วเนี่ยไข่ธรรมดามันก็มี ดี เอช เอ อยู่แล้ว
ค่ะ
อ่าฮะ
และตัวที่เพิ่มเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในตัวมันเองอยู่แล้วอืมอืม
เขาหลอกแล้วปะคะไม่ใช่
ก็ความจริงก็คือ ดี เอช เอ เนี่ยร่างกายเราสามารถผลิตได้อยู่แล้วถ้าเรารับประทานพวกกลุ่มอาหารที่ไขมันที่เป็นประโยชน์เช่นพวกปลาทะเลถั่ว
ค่ะ อืม
ถั่วเหลืองถั่วธัญพืชทั้งหลายนะคะก็ไม่จำเป็นต้องไปกินไข่เสริม
ค่ะ
ดี เอช เอ หรือโอเมก้าสามให้มันแบบ
อืม
เปลืองเงินนะคะ
ค่ะ
ก็แค่เรารับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ตามธงโภชนาการก็เพียงพอแล้วนะคะ
อืม
ส่วนเพื่อวิตามินน้ำเสริมทั้งหลายสำหรับเด็กที่เขาโฆษณากันเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ครบถ้วนนะคะเนาะแล้วเราจะให้ลูกกินพวกนี้ไปจนโตมันก็ไม่ได้อะนะคะเพราะว่าเรื่องของการกินเนี่ยเป็นเรื่องของการฝึกพฤติกรรมการกินฝึกวินัยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ฝึกให้เด็กกินผักผลไม้ตั้งแต่เล็กๆดีกว่านะเขาก็ได้กินผักผลไม้ยั่งยืนไปเพราะว่า
ค่ะ อืม
นอกจากจะได้พวกเกลือแร่และวิตามินจากผักแล้วเนี่ยมันก็จะมีใยอาหารมีอย่างอื่นด้วย
ค่ะ
ที่วิตามินไม่สามารถทดแทนได้
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพ่อแม่บางท่านเนี่ยให้ลูกทาน ไม่ทานไม่มีสารอาหารใดๆเลยแต่มันอุ๊ยเรามีวิตามินเราสบายใจแล้วลูกเราได้ครบถ้วนจากวิตามินจริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ควรจะเน้นเรื่องของอาหารเป็นหลักด้วยแล้วมีอาหารประเภทไหนไหมคะที่เด็กๆเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงเลย
ค่ะค่ะ
ไม่ควรทาน
อ๋ออาหารที่เด็กๆไม่ควรจะหลีกควรหลีกเลี่ยงก็คือตอนนี้ที่กระทรวงสาธารณสุขกำลังรณรงค์เรื่องลดหวานมันเค็มนะคะ
อืม
ก็สามอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ลดหวานเพราะว่าเด็กไทยเนี่ย บริโภคน้ำตาลเยอะมากเลย
ค่ะ
ตามทฤษฎีเนี่ยเขาให้กินไม่เกินสี่ช้อนชาต่อวันสำหรับเด็ก
ค่ะ
แล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยหกช้อนชาต่อวัน
อืม
แต่น้ำอัดลมหรือชาเขียวเนี่ย กระป๋องหนึ่งขวดหนึ่งก็มีน้ำตาลไปเกินแล้วที่
อืม
บางบางอย่างเนี่ยมีน้ำตาลถึงสิบช้อนชาต่อกระป๋องก็มีหรือต่อขวดก็มี
โอ้โห ค่ะ
เวลาเราซื้อมากินเราไม่เคยดูกันเลย
ค่ะ
นะคะ
อันนี้เป็นเรื่องของการโฆษณาด้วยไหมคะ
อ่าใช่เนาะ
อืม พอลูกลูกเพื่อนลูกที่โรงเรียนถือขวดชาเขียวแล้วถามว่าคุณแม่อยากไปญี่ปุ่นไหมคะ <laughs> โอ้โอ้โหโฆษณานี่เข้าถึงเด็กมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเลือกที่จะให้ลูกดูด้วย
ค่ะ
รวมถึงเรื่องอาหารอย่างที่คุณหมอบอกก็ลด
ค่ะ
หวานมันเค็ม
ค่ะใช่ค่ะ
อืม ทานอาหารให้ครบห้าหมู่
ค่ะค่ะ
นะคะแหมวันนี้คุณผู้ชมก็คงจะได้ประโยชน์นะคะจากการที่คุณหมอบอกอย่างที่บอกนะคะเน้นเรื่องของอาหารเนี่ยสำคัญแต่ว่าอย่าลืมเรื่องของการดูแลอื่นๆรอบๆด้วยนะคะการเลี้ยงดูก็สำคัญด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะ
อ่าได้ค่ะ
ลาค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ